หลับตา เบาๆพอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่าไปกดลูกในตานะจ๊ะ เหมือนเราปลือตานิดนิด แค่ขนตา ชนกัน เหมือนปลือเพื่อให้กล้ามเนื้อบริเวณ ดวงตา ผ่อนคลาย ถ้าเราหลับตาเป็นเราก็จะเห็นภาพภายในได้อย่างง่าย ดังนั้นเราจะมองข้ามการหลับตา เบาๆนี่ไม่ได้เลย ให้พอดีพอดี ลูกสังเกตตรงนี้ดีนะสำหรับผู้ที่ กำลังฝึกการวางใจเนี่ย อย่ามองข้ามการหลับตาเนี่ย เหมือนเราปลือตานิดนิด แล้วก็ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวนะลูกนะ ตั้งแต่ศีรษะ คอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ต้องผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าก็ต้องผ่อนคลาย ในระดับที่เรานั่งแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายสบาย อยู่ในท่านี้นานๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องผ่อนคลาย ตั้งแต่หลับตา การนั่ง ของเราต้องพอดีพอดี สบายสบาย แล้วก็มาถึงเรื่องของใจ ใจก็ต้องสบายสบายใจจะสบายเนี่ย ต้องเป็นใจที่ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องอะไรอะไรเลย ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งเรื่องคนสัตว์สิ่งของ หรือเรื่องอะไรเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลย ใจโล่งๆว่างๆเกลี้ยงๆโล่งๆกว้างๆเกลี้ยงๆ เนี่ยเราเสียเวลาตรงนี้สัก 2-3 นาที ปรับการหลับตา ปรับการผ่อนคลายร่างกาย ปรับการทำใจให้สบายสบาย นี่สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกการวางใจนะจ๊ะ เนี่ยโลกปรับตรงเนี้ย พอมันเริ่มจะตึงหรือหย่อนไป เราก็มาปรับใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ ยอมเสียเวลาตรงนี้นิดหนึ่ง คือพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่ ในทุกครั้งที่ นั่ง หลับตา มันตึงเกินไปบ้าง หรือหย่อนเกินไปกระทั่งเคลิ้มหลับ ให้สังเกตดูให้ดีนะจ๊ะ สังเกตใจเราสังเกตอารมณ์เรามันสบายไหม ผ่อนคลายไหม ถ้ารักที่จะเข้าถึงธรรมเนี่ย ต้องสังเกต ไม่สังเกตไม่ได้ ว่าเราวางใจเนี่ยพอดีไหม ปรับร่างกายพอดีไหม หลับตาพอดีไหม อย่างนี้นะลูกนะสำหรับผู้ที่ ยังเริ่มฝึกการวางใจเนี่ย แต่ไม่ถึงกับกังวล คือถ้ามันตึงไปแล้วก็ปรับให้มันหย่อนลงมาพอดีพอดี ถ้าหย่อนเกินไปก็ทั้งเคลิ้มหลับแล้วก็ปรับให้มาอยู่ในระดับพอดีพอดี แค่นี้เอง เราสังเกตอย่างนี้นะจ๊ะ พอเราได้ความสบายทั้งกายและใจและการหลับตาแล้วเนี่ย คราวนี้ก็ เราก็เริ่มวางใจนิ่งๆสบายตรงไหนเอาตรงนั้นก่อน แต่เป้าหมายเราจะเอาใจเนี่ยกลับมาไว้กลางกาย ถ้าวางใจคลุมคลุม กว้างๆ คือนิ่งเฉยๆ ใจอาจจะอยู่ นอกตัว หรือไกลตัวบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ต้องให้สบาย นี่ถ้าเราเริ่มต้นใหม่ต้องสังเกตอย่างนี้ได้จ้ะ หรือ ใจเรามาอยู่บริเวณลำตัวเรา จะส่วนไหนก็ตาม ตั้งแต่จมูก ในตากลางศีรษะ อะไรต่างๆเหล่านี้หรือในตัวเนี่ย รู้สึกสบายก็เอาตรงนั้นไปก่อน เดี๋ยวพอถูกส่วนมันก็จะเคลื่อนเข้าไปเอง ไปอยู่ภายในตัว เดี๋ยวถ้าใจเรามีความพร้อมจะเข้าไปอยู่ในตัวได้ คำว่าในตัวตั้งแต่ปากช่องจมูกเข้าไปเรื่อย ถึงกลางกักศีรษะผ่านลำคอกลวงเข้าไปในกลางท้อง ตรงไหนสบายเอาตรงนั้นไปก่อน คือใจจะไปอยู่ตรงนั้นอย่างนิ่งๆโล่งๆว่างๆ เริ่มหาความสบายตรงนี้ก่อนนะลูกนะ ถ้านึกเป็นภาพแล้ว ทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วก็นึกเป็นภาพ เช่นภาพ ดวงใสๆองค์พระใสๆหรือพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ถ้านึกแล้ว สบายแล้วก็นึก ส่วนชัดไม่ชัดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ชัดก็ไม่เป็นไร แค่นึกว่ามี ท่านเหล่านั้นเนี่ยอยู่ ใกล้ๆตัวเราหรือในตัวเรา ก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็นิ่งๆเฉยๆจะประคองใจในบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรืออยากนึกเฉยๆอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ เพื่อให้ใจเราสบาย เดี๋ยวพอถูกส่วนใจมันจะรวมไปเอง เข้าไปสู่ข้างในเอง อย่างง่ายๆ ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็ เราจะเริ่มมีความรู้สึกสนุก กับการนั่งว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราเข้าใจ เราเลี่ยงการไปบีบไปเค้นไปเน้นภาพ ไปเน้นอารมณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เอาสบายอย่างเดียวก่อนอย่างนี้ไปก่อนนะลูกนะ นี่สำหรับผู้ที่กำลังฝึกการวางใจเนี่ย ให้สังเกตดูณช่วง เวลาไหนเนี่ย เช่นเวลานี้ ถ้าเราวางอารมณ์อย่างนี้วางใจอย่างนี้แล้วเราสบายก็เอาอย่างนั้นไปก่อน เอาเป็นช่วงๆไป แต่เป้าของเราจะต้องไปอยู่ในกลางท้องกลางกายของเรา อย่างนี้นะลูกนะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกการวางใจ สบายสบาย อย่าไปกังวล อย่าไปเค้นอย่าไปเน้น วันนี้เรายัง นึกอะไรไม่ออกก็ไม่เป็นไร หรือสบายแค่ไม่กี่นาทีก็ไม่เป็นไร ค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ ไม่ช้ามันก็จะยาวเองช่วงที่ดีมันก็จะยาวเอง คือสบายทั้งกายสบายทั้งใจ และใจก็จะอยู่กับในตัวเรามากขึ้นใจเราคลอเคลียนัวเนียอยู่กับตัว อยู่ในตัวของเรา ทำซ้ำซ้ำซ้ำบ่อยๆเนืองๆไม่ช้าใจก็จะตั้งมั่นเอง เมื่อกายสบายใจสบายเนี่ย มันก็ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวตัวมันก็จะโล่งโปร่งเบาสบาย ตัวก็จะขยายเอง ตัวยืดตัวย่อ หรือตกจากที่สูงบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันก็จะเกิดขึ้นเอง นี่สำคัญนะลูกนะลูกอย่าฟังผ่านกันนะจ๊ะ ต้องปรับใจของเรา เราชอบแบบไหน อย่างไหนถูกกับจริตอัธยาศัยของเรา เราก็ทำอย่างนั้นไปก่อน สบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นก่อน พอเราสั่งสมความสบายมากเข้ามากเข้า เดี๋ยวใจมันก็จะนิ่งนุ่มนานขึ้น แล้วก็อยู่ในตัว ซึ่งเป็นอารมณ์ที่ ลูกจะชอบ พอเราทำความคุ้นเคยกับอารมณ์นี้เนี่ย มันก็จะหยุดนิ่ง แน่นนุ่มนานขึ้น ประสบการณ์ภายในก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งเห็นแสงสว่างได้เอง คือแสงสว่างนั้นมาเองแม้แวบเดียว วินาทีเดียว2 วินาทีก็ตาม ก็เป็นรางวัลสำหรับ เราที่ทำถูกวิธีนะจ๊ะ ถ้าถูกวิธีเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้แหละ การเห็นภาพภายใน ไม่ได้ยากเกินไปอย่างที่ เราเข้าใจ แต่มันก็ไม่ง่ายเกินไป มันพอดีพอดี ถ้าทำถูกหลักวิชาก็ง่าย สำหรับผู้ที่มาถึงจุดที่ทำได้แล้ว ก็นิ่งนุ่มนานๆ แตะใจเบาๆ แตะใจเบาๆที่ จุดที่ เราได้อารมณ์สุขก็เฉยนะ คือใจมันนิ่งแล้วมันก็มีความสุข แตะเบาๆ แสงสว่างก็จะเกิดมากขึ้น ภาพก็จะชัดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดวงเป็นกาย เห็นตัวเองและองค์พระก็ตาม ก็จะง่ายขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้นเอง ลูกฝึกก็มาอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างง่ายๆอย่างสบายๆต้องสบาย ให้ใจใสๆใจเย็นๆ เพราะลูกทุกรูปนะมีบุญเก่า ที่สั่งสมกันมาดีอยู่แล้ว จากในอดีตชาติ บุญในการบวช บุญในการเข้าถึงธรรม ลูกทุกรูปมีอยู่แล้วนะ ถ้าไม่มีบุญก็มาบวชไม่ได้ หรือบวชแล้วก็อยู่ในโครงการนี้ไม่ได้ แต่นี่ลูกบวชได้ อยู่โครงการนี้ได้ แปลว่าบุญเก่าลูกมีมาก เพียงพอที่จะเข้าถึงธรรมภายใน เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน เข้าถึงดวงใสๆภายในตัวเราได้ เข้าถึงองค์พระใสๆในตัวของเราได้ ทุกรูปเลย ไม่มีเว้นเลยสักองค์เดียว เพราะนั้นเหลือแต่ทำให้ถูกหลักวิชาเท่านั้นนะลูกนะ ถ้าทำถูกหลักวิชาดังกล่าว บุญเก่าก็จะได้ช่อง เพราะนั้นทำให้ถูกหลักวิชานะลูกนะ ต้องเบาๆ ต้องสบายๆต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆต้องใจเย็นๆนะลูกนะ ใจเย็นๆ เห็นภาพมาแค่ไหนก็ตั้งใจเย็นๆเห็นมาโลโลลางๆแล้วก็ดูโลโลลางๆอย่างนั้นไปก่อน เห็นได้แค่ไหนดูแค่นั้น พึงพอใจแค่นั้น อย่างสบายๆแล้วภาพนั้นก็จะชัดขึ้นมาเอง ความสุขความรู้สึกก็เกิดขึ้นเอง ให้เข้าใจอย่างนี้นะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย